น้ำแข็งใสคนขายหายไปไหนเหงื่อของฉันเริ่มไหลย้อยมีแต่ขี้ใครอยากจะกินน้ำแข็งใสเราจะทนไม่ไหวมีใครรู้บ้างไหมคนขายอยู่ที่ใดใดใด
ใช้เวลาตามนานมาก ซึ่งเราก็ตระเวนหาพรรคพวกที่เล่นรถพวก muscle car รถพวกเนี้ย รถเมกันหรือว่ารถอะไรต่างๆ ว่าเฮ้ย มีรถพวกเนี้ย ที่ทะเบียนมันโดนแยกออกไปหรือเปล่า เราก็ไปตามที่ขนส่งจากเลขที่มันอยู่ใน body รถ
เลขตัวถังรถ
สาวไปเรื่อยๆเลยสาวไปสาวไปสาวมาวันหนึ่งวันดีคืนดีพี่รู้จักกับพี่คนหนึ่งที่เป็นบก.นิตยสารไทยแลนด์คลาสสิก
ครับผม
เป็นนิตยสารเกี่ยวกับรถคลาสสิกเนี่ย
ครับ
เขาโทรมาบอกว่าเฮ้ยเอ้ยหมอโดมพี่มีเพื่อนพี่มีทะเบียนมัสแตงอยู่เล่มหนึ่งแต่ตัวรถมันไม่มี เหมือนสวรรค์ส่งรถมาให้พี่เลย
ได้แล้ว
ตาเราเป็นประกายเลยเฮ้ยไม่แน่คันนั้นมันอาจจะเป็นของเราหรือเปล่า
อ่า
เราบอกพี่เอางี้เดี๋ยวพี่นัดวันมาเลยไปเจอกัน ใช่ไหมพอเจอกันเสร็จนั่งกันเสร็จปั๊บเราก็มีอยู่2ประเด็นหนึ่ง ถ้ามันเป็นรถคันนั้นจริงๆไม่เขากับพี่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องซื้อรถคันนั้นกลับไป
ครับผม
เข้าใจไหมคือ
คือเขาก็อยากได้รถเหมือนกัน
แต่เขาถือทะเบียนไว้
ครับผม
ถ้าทะเบียนมันตรงกันเราก็คิดแค่นั้นเองว่าหรือถ้าไม่ตรงก็ฟาวไป
อ่ะ
เผอิญว่ามานั่งดูกันเสร็จปั๊บเลขตัวถังเลข body เลขเล่มมันตรงกันเป๊ะเลย
ถูกหวยซะเลย
ถูกหวยเลย ถูกหวยเสร็จปั๊บทีนี้มันอยู่ที่พี่กับเขาละ พี่ก็เลยถามว่าตรงๆพี่เอาไงพี่จะซื้อรถผมกลับหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ได้ทะเบียนแท้หรือว่าพี่จะขายทะเบียนต่อมาให้ผม
อ่า
ก็แลกกันแล้วก็เราก็ถามที่มาที่ไปว่าพี่ครับแล้วสรุปแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงเขาก็เล่าให้ฟังว่า
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นจำลองเหตุการณ์ที่คนเล่นรถคลาสสิกอาจจะต้องเจอกันทุกคนนะคือ เพื่อนเขาเนี่ย มีรถอยู่มีทะเบียนแต่ทีเนี้ยเนื่องด้วยความภาวะการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็มีเพื่อนสองคนที่เราไม่รู้จักกันนะสองคนคนหนึ่งอยู่กรุงเทพอยู่บางกรวยคนหนึ่งอยู่เชียงราย
ครับ
เราเอารถไปให้คนที่เชียงรายแล้วบอกว่าเฮ้ยเราขายรถให้นะจินจ่ายตังค์พี่มานะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวทะเบียนค่อยตามไป
อ่า
ขายให้เราชัวร์ ชินเอารถไป แล้วพี่ก็มาหลอกคิดว่าคิดเนี่ยรถเนี่ยเดี๋ยวพี่ขายให้คิดเอารูปมาให้ดูเอาทะเบียนไป
แล้วก็เนียนหายไปเลย
แล้วก็คนนั้นก็หายสาบสูญไป ซึ่งเจ้าของรถก็ไม่ได้ทะเบียนเจ้าคนที่ซื้อทะเบียนไป ก็ไม่ได้รถแล้วสองคนไม่รู้จักกัน
รถ
อ้าว
นี่คือเหตุผลซึ่งพี่ตามจนเจอว่า
3 ปีนะครับพี่
3 ปีใช้เวลา3ปีตามจนเจอว่าเนี่ยรถคันเนี้ย มันควรจะต้องเป็นของเราละมันเป็นเนื้อคู่เราแน่นอนละพี่ก็เลยบอกพี่เขาพี่งั้นเอางี้ผมซื้อ พี่กลับดีกว่า
น้องทองใบเนื้ออ่อน ฟังก่อนร้อง rock and roll เดินนางค่อยไปแอวเห็นยางจะไม่กันเมกา
ตะกี้พี่หมอพูดถึงเนื้อคู่เนี่ยรถคลาสสิกกับเนื้อคู่
มันต้องของคู่กัน
มัน ครับมันโยงกันไง
น้องชิน เคย มีตอนนี้มีแฟนหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มี
น้องกิ๊กมีแฟนหรือเปล่า เคยคิดไหมว่า คนสองคนที่ไม่เคยรู้จักกันกว่าจะได้มาเจอกันมันต้องมีเรื่องราวนะ
ไอ้ยะ
ถูกไหมถูกไหมใช่ไหมก็เหมือนรถ
มา
โรแมนติกอ่ะ
เหมือนกัน เหมือนรถคลาสสิกเนี่ยบางทีแล้ว รถเนี่ยอยู่ที่เจ้าของ
ครับ
วันที่เราไปขอซื้อเขาเจ้าของไม่ขายเรา
ครับ อ่า
บอกว่าตอนนี้ยังไม่อยากขาย
ยังรักอยู่ยังรักอยู่
แต่วันหนึ่งที่เขาจะร้อนเงินหรือว่าต้องการใช้เงินหรือว่าเบื่อแล้วหรือว่าอะไร
ครับ
ดันมีคนใดคนหนึ่งเข้าไปในจังหวะนั้นพอดีแล้วไปขอซื้อก็ขายออกมา
อืม
สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ใช่เราก็ได้ที่เราไปเจอเป็นคนแรก แล้วเขามันไม่ใช่รถของเรา อันนี้เขาเรียกเนื้อคู่
เหมือนคล้ายๆแบบที่เราบอกว่ารถเลือกคนอะไรประมาณนั้นเลยอ๋อ
ถูก พี่เชื่ออย่างนั้นมาตลอดว่าทุกอย่างมันโดนกำหนดมาว่าอันเนี้ยดวงมันจะเป็นของเราหรือเปล่า
น้องทองใบเนื้ออ่อน ฟังก่อนร้อง rock and roll เดินนางค่อยไปแอวเห็นยางจะไม่กันเมกา ตะวันแดงแสงแดดสา
เมื่อเหมือนสัปดาห์ก่อนนะครับผมได้ดูพี่ปั๊บมา
อ๋อโอเคนั่นคือเทปในท้องเรื่องรถแท้ดูแลไม่ได้
อ๋
ฮะ
อ๋อ
รถแท้ดูแลแม่หนูได้ยินแต่
อ
แต่รักแท้ใช่ไหม
รักแท้ดูแลไม่ได้
แต่ตอนนี้มีรักแร้ด้วยนะ
ฮะ
มี
รักแร้ดำ
รถ
ก็โอเคนะ
ด้วยครับ มันรักแร้ดำด้วย
โอเคอุ้ยอย่าไปพูดกับน้องอย่าไปสปีกกับน้องเขาอย่างนั้นนะ
ก็โอเคนะ พี่ลองดม
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะในท้องเรื่องรถแท้ดูแลไม่ได้ก็เป็นเวสป้าของคุณปั๊บโปเตโต้
อ๋อของเนื้อคู่หนูอะค่ะ
เอามาให้พวกเราโดนนิยมได้ modify ทำแต่พอดียังไม่ได้เอากลับไปเราก็เลยมาโชว์ไว้ในรายการ
เมื่อกี้นี้นะคะ อ๋อคืออันนี้เมื่อกี้พี่หมอพูดถึงเรื่องรถกับเรื่องเนื้อคู่แต่ตอนนี้คิดรู้แล้วค่ะว่าคิดจะเจอเนื้อคู่ของเจ้าของรถคันนี้แล้ว
อ้าวถูก
ใช่ปะ
ถามเขาหรือยังครับพี่โทรไปถามให้ไหม
พี่ขอเบอร์เลยดีกว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ
น้ำแข็งใสคนขายหายไปไหนเหงื่อของฉันเริ่มไหลย้อยนี่แต่ขี้ใครอยากจะกินน้ำแข็ง
เหมือนรถแท้รถแท้ก็เหมือนรักแท้เราจะดูแลเขาได้หรือเปล่าถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยมันก็เข้ากันใช่ไหม
ก็เนี่ยหนูเจอรักแท้แล้ว หนูเจอรักแท้แล้วพี่
หนูเจอแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าพี่ช่วยหนูหนูก็จะได้เจอจริงๆไง
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังไมค์นะโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะพี่อยากจะพาเราไปดู รถที่มันสุดขั้วแต่ตอนนี้มันยังไม่เสร็จหรอกพี่กำลัง
อืม
เอาวางเครื่องอยู่เพราะว่า เรื่อง body เรื่องอะไรต่างๆพี่ทำเองค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
ตัว Mustang เนี่ย่นะครับผม
ค อยๆเก็บสะสมอะไรค่อยๆเขาเรียกค่อยๆเดินทางมันไปเรื่อยๆด้วยความละเอียด
ตัวเธอเองก็เหมือนสายลมที่พัดให้ใจสบาย
นิดนึงเพราะมันเป็นรถของเรา
คือด้วยอะไหล่แท้ของ Mustang เองตัว
จริงๆแล้วอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องยากเอาพูดกันแบบตรงๆคือถ้าเรามีกำลัง
เดิมๆเลยใช่ไหมครับ ครับ
เราสามารถสั่งใหม่จากอเมริกาได้ทุกชิ้นเลย
ครับ
สั่ง air freight มาเลยสั่งจะเอาเร็วเอาช้าลงเรือขึ้นเครื่องบินอะไรมามีทุกชิ้นอยู่ที่เราเลย แล้วก็จะมีพรรคพวกที่เล่นอยู่ในบ้านเรามีกลุ่มมีอะไรเงี้ยเราก็จะไปจอยอะไรกันได้
Have you ever wanted to disappear and join a monastery?
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าอะไหล่ที่เก็บมามันมีอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปดูรถจริงๆกันว่ารถจริงๆตอนนี้อยู่ในสภาพประมาณไหนละ
รอมานานแล้ว
จริงๆพี่เคยทำในรายการไปแล้วแหละแต่ว่ามันทำไม่เสร็จ
อยาก ครับ
ยังไม่ได้เปิดออกมาจริงๆจะทำในรถนิยมนะแต่วันนี้
อ่ะ
เห็นคันสุดขั้วมาก่อนเลยเดี๋ยวพาไปดูก่อน
อ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยครับถือว่า
ได้เลย
เลยค่ะ
เป็นเกียรติมากเลยครับท่านผู้ชม
แต่ว่าวิธีการเดินทางไปของเราเนี่ย คงต้องบอกงี้คงต้องไปในวิธีแบบพี่ได้ไหม
The faster we're falling, we're stopping and stalling, we're running in circles again.
เดินเลย
ยังไงพี่
เพราะบางทีพี่มีรถ
พี่
มันก็สุดขั้วของพี่คันหนึ่งก็คือ
อ่ะ
สุดขั้วในกรณีที่พี่ไปทำงานก็คือเวลาเราไปเชียงกงไป สุสานรถไปซื้ออะไหล่ซื้ออะไรเงี้ยพี่จะเอาคันนี้ไปตลอดเพราะว่า รู้สึกว่าถ้าเอาอะไหล่โยนอะไหล่เปื้อนๆอะไรขึ้นรถเนี่ยเราไม่เสียดาย
ครับผม
งั้นเดี๋ยวคิดขับ
เป็นรถตู้เด็กแนว เราทำในรายการ
ต้องไปดูว่า
รถตู้
ด้วยเหมือนกัน
รถตู้เด็กแนวเหรอเดี๋ยวหนูขับเลยเพราะหนูเป็นเด็กแนว
ขับได้ไหมขับได้ไหม เป็นเกียร์อยู่ที่คอนะ
พี่ออโต้หนูยัง
ไม่ใช่ออโต้เดี๋ยวเป็นเกียร์ธรรมดา
ไม่ออโต้ยังไม่รอดเลยดีกว่า
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดินทางไปกันดูไปดูอะไหล่รถแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปดูรถกัน
ได้ครับพี่ครับ
ทำปากมุบมิบแม่กระซิบเหมือนว่าไม่ค่อยมีมาเวลาสองยามว่ายอมแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับนอกจากวันนี้เราจะได้มาเจอคันสุดขั้วของพี่หมอแล้วนะ เรายังมาเจอชีวิตอันสุดขั้วของพี่หมออีกนะ อย่าช้าครับตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้ผมเห็นพี่หมอโดมครับ เขาไอเนี่ยก็แก๊กก็แก๊กแม่งหลุดออกไปเลย เหมือนง่ายนะครับพี่หมอ
จริงๆไม่ใช่ มันโดนเบียดมาแล้วมันไม่มีรอยยับเยอะแค่เราตีให้มันสะดุ้งออกมาเท่านั้น ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ของบางอย่างไม่จำเป็นต้องไปที่อู่หรือว่าอะไรน้องชินเราสามารถทำเองได้
ครับ เจ๋งครับเจ๋งมากเป็นผมนะ
ง่ายๆ
เสียตังค์ไปหลายบาทแล้วอะครับ ครับพี่หมอครับ
ครับ
คันนี้สวยงามมากเลยครับแน่นอนว่าเป็นมินิละ
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นรุ่นอะไรยังไงครับผม
อย่างนี้ต้องอธิบายคร่าวๆก่อนว่า โมเดลรถที่เป็นลักษณะแบบเนี้ยเขาเรียกรถมินิแต่ทีเนี้ยน้องชินต้องดูว่าคำนำหน้ามันคืออะไร
อ่ะ
รถโมเดลพวกนี้ผลิตตั้งแต่ปี 1559 ถ้า
โอ้โห
1559 ถึง 1907 กว่าปี
ครับ
197 กว่าเนี่ยก็จะเป็นออสตินมินิ
อ่า
ออสตินแล้วก็มินิ
ออสตินครับผม
หรือว่าเป็นมอริสมินิพอในปี 1907 กว่าก็โดนขายไป ลิขสิทธิ์ไปให้กับโลเวอร์
ครับ
ก็จะกลายเป็นคำว่าโลเวอร์มินิผลิตมาถึงปี
อ่า
1999 เกือบปี 2000 แล้วถึงโดนบริษัท BMW take ไปเป็นคูเปอร์ตัวใหม่
เทคโอเวอร์ไป อ่า
ที่เลือกเล่นก็คือเราก็เลือกดูว่า รถที่เราซื้อมาเป็นมินิแบบไหน
ครับ
แล้วก็ ราคาก็จะมีสนนราคากลางอยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรเราก็ไปศึกษาหาข้อมูลดูทั้งนี้นั้นปัญหามันอยู่ที่เรื่องทะเบียนรถ
อ่า
ว่า ต้องซื้อขายกันที่ขนส่งนะแล้วก็โอนทะเบียนกันให้ถูกต้อง
เรื่องทะเบียนนี่เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว
อันนี้เรื่องเป็นเรื่องที่ต้องไปศึกษากันทีนี้มีรายละเอียดเยอะเรื่องรหัส
ครับ
body รหัสเรื่อง part อะไรต่างๆของมันทั้งนี้ทั้งนั้นในอินเทอร์เน็ตมีบอกเราหมดเลย
เราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ดู
ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะซื้อรถ ในลักษณะแบบนี้
ครับผม
ครับผมถึงจะปลอดภัย
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
มินิไปละ
ครับ
คันนี้บ้างเวสป้า
อ๋อเวสป้า
บอกว่าเป็นของพี่ปั๊บ โปเตโต้
คันนี้เนี่ยโมเดลพวกเนี้ยในเมืองไทยจะเรียกกันติดปากว่าเป็น
เป็นยังไงมายังไง
ว่าโมเดล 64 64 ก็คือ
64ครับผม
1964 จริงๆแล้วรถโมเดลพวกนี้ผลิตมาตั้งแต่ปี
อ่า
1550 ปี 1959 59 ถึง
เอาแล้ว
64 จะเป็นโมเดลนี้หมดเลยหน้าตามันจะเหมือนกันเลย
คันนี้เป็นยังไงมายังไงครับเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้
อันนี้พื้นฐานแรกมันคือโมเดลลักษณะล้อรูปทรงที่เป็นแบบเนี้ยเขาเรียกกันล้อเล็กล้อ8นิ้วแล้วก็เป็นโมเดล ติดปากกันเลยคนไทย64 64 ปี 1964 แต่จริงๆแล้วมันผลิตตั้งแต่ปี
64 ครับ
1959 แล้ว
เอา
59 ถึง 64 หน้าตามันจะเหมือนกันหมดเลย
แล้วทำไมเขาเรียกแค่ 64
ต่างที่รายละเอียดเล็กน้อยๆคือเป็นชื่อสามัญอะ
ไม่ใช่ 59 อ๋อ
เหมือนเวลาเราเรียกชื่อยาเรียกชื่อของชื่ออะไรแฟบอะ
อ่ะโอเค
แฟบมาม่าอะไรเงี้ยเหมือนกัน
มาม่าไวๆก็ยังเป็นมาม่าอะไรก็
เราก็เรียกติดปาก ใช่ว่าเป็น 64แต่ทีนี้โมเดลพวกนี้ก็จะแยก
โอเคครับ
ที่เราทำท้องเรื่องรถแท้ดูแลไม่ได้คือ
จอยกันให้มันกันฟรีฟรี Swing your arm ด้วยกันสักที
ไอ้คำว่ารถแท้เราก็แยกว่า ในความหมายคนไทยรถโมเดลพวกเนี้ยผลิตจากอิตาลีมาใช่ไหมว่ารถเวสป้าเนี่ย
ครับ ครับ
รถแท้คือต้องผลิตจากอิตาลีแต่
อ่า
หารู้ไหมว่าที่อินเดียเขาก็มี
อ่า
ก็จะแบ่งเป็นรถอินเดียกับมักกะโรโรตีกับมักกะโรนี
ไอ้ยะ
ถ้าเป็นมักกะโรนีก็คือรถแท้ถ้าเป็นอินเดียก็คือแยกไปอีกจำพวกหนึ่งเป็นรถอินเดียแต่คันเนี้ยเราอธิบายในรายการแล้วว่ามันเป็นรถอินเดีย
อ่า แล้วเราดูยังไงครับอิตาเลียน
โอ้ยอันนี้
กับ
รายละเอียดประมาณ10 กว่าข้อเยอะมากเยอะมากเยอะมากอันนี้ต้องไปศึกษากันว่ารถ
เป็น 10 เยอะมาก
ที่จะแยก จำพวกว่าอันนี้เป็นอิตาลีหรืออินเดียก็จะมีดูบริเวณดั้งดูบริเวณคอดูบริเวณซับในของตัวถังตั้งแต่เลขเครื่องแต่อะไรซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
เยอะมากครับเยอะมาก
ใช่ไหม ที่เราตั้งชื่อน้องเรื่องรถแท้ดูแลไม่ได้เพราะว่า เราพยายามจะสื่อว่าบางทีแล้วเนี่ย มันก็เหมือนรักแท้ด้วยส่วนหนึ่งคือ
ครับ
อย่างคุณปั๊บเนี่ยเขามีรถเขาชื่นชอบรถแต่ว่าเนื่องด้วยเวลาเขาต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม
เขาต้องมีงานมีอะไรที่เขาทำต้องเยอะใช่ไหม บางทีก็ไม่ได้ดูแลมันเท่าไหร่ก็ต้องไปทิ้งไว้ตามอู่ไว้ตามบ้านเพื่อนไว้ตามอะไร
สุดท้ายก็
Juggalo Island. We can be one.
นี่มันเลยดูแลไม่ได้แต่จริงๆถ้าส่งมาให้รถนิยมเราก็ดูแลให้นะจัดการให้เสร็จเรียบร้อยได้กลับไปโชว์ที่บ้านได้
ดูแลไม่ได้ จัดการซะ แหลมๆครับสวยงามมากเลยครับสีนี้เบาะอย่างนี้โอ้โห
ครับผม มันก็ดูแมทกันใช่ไหม
ครับผมว่านะครับตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับ หมอโดมนะครับหมอโดมเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สัตวแพทย์นะครับผมเป็นนักประวัติศาสตร์ นักสังคมสงเคราะห์นักสารพัดนักแล้วครับตอนนี้
โบราณคดีใช่ไหม
โบราณคดีด้วยครับโอ้โหคือแกรู้จริงรู้เยอะรู้จริงคืออยากจะบอกว่าท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดคุณตั้งใจทำอะไรแล้วคุณรักที่ทำอะไรแล้วทำให้สุดหาข้อมูลให้สุดครับผม แล้วก็จะได้แบบพี่เขานี่แหละครับ
เพียงแค่นั้นก็เป็นสุขใจ ความรักนั้นก็เหมือนสายลมที่ผ่านมาในชีวิต เหมือนดังพรหมลิขิตไม่ต้องไปคิดมากมาย ตัวเธอเองก็เหมือนสายลมที่พัดให้ใจสบาย
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
โคโยตี้
ปุ๋ยแม็กท็อป
ปุ๋ยแม็กท็อปโคตรปุ๋ยแรงเต็มแม็กผลผลิตระดับท็อปต้องไปซื้อแล้ว
ปุ๋ยแม็กท็อปใช้แล้วมีแววเศรษฐีฟันธง